Good morning. How are you today? Breakfast with me. Beginning the day. Many, many delicious coffee with me.
ฮัลโหล
Hello again.
กันค่ะ
เริ่มต้นมื้อเช้านะคะดื่มกาแฟก่อนเลยค่ะ
แต่เช้านะคะวันนี้ทักทายกัน นะคะ
ดื่มกาแฟดำนะคะ
ดื่มกาแฟ
ปกติทานกาแฟดำค่ะ
ทานมื้อเช้ากันหรือยังคะวันนี้
ตัวนะคะ ทานกาแฟดำและขอทานอาหารแบบไม่ถ่ายรูปนะคะ ขอเป็นส่วนตัวนิดนึง
กาแฟดำอเมริกัน
และเดี๋ยวทานเสร็จแล้วไปจัดการธุระอะไรเสร็จแล้ว
คาเฟ่
เรากลับมาคุยกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ มากค่ะ ต้องดื่มกาแฟ ค่ะ
วันนี้หน้าสดนะคะ
แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันอีกทีนะคะ
เพิ่งตื่น
ไปทำธุระก่อนค่ะ ทำธุระ อะไร หลายๆอย่างเสร็จแล้ว พอมีเวลาว่างแล้วก็มาคุยกันใหม่นะคะ นี่มีได้แก้วมังกรมาค่ะ ยังสดๆใหม่ๆก็เขาบอกว่าหวานนะคะ เดี๋ยวเราก็มาชิมกัน
หวานไม่ดี
หวานจริงอย่างเขาว่าไหมแก้วมังกรค่ะ
แก้วมังกรค่ะ
นี่หั่นใส่จานมา เดี๋ยวถ้า
ทานแก้วมังกรอร่อยๆกันค่ะ
แช่ตู้เย็นนะคะ จะยิ่งอร่อยจะรสชาติดี
ขอชิมหน่อยหวานไหม
แล้วก็เย็นฉ่ำชื่นใจดีค่ะ อร่อยใช้ได้ค่ะ
โอเค
ทานเก่งนะคะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูเสื้อกันค่ะ
เดี๋ยวก็คงอ้วน
ได้เสื้อมา
เดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวจะมีของมาอวดนะคะ มีของสวยๆงามๆมาได้อวด เพื่อนๆ FC นะคะ เดี๋ยวคอยชมกัน ค่ะ ค่ะ มีของสวยอวดนะคะ นี่ค่ะ เพิ่งได้รับมานะคะ เสื้อได้เสื้อมา3ตัวค่ะนะคะ เสื้อสวยเชียวชอบค่ะ ชอบแบบนี้สไตล์แบบนี้ใส่สบายค่ะ เดี๋ยวมาชมพร้อมๆกันค่ะ อันนี้จะเป็นของเชอินนะคะ เชอินเขาก็ดีค่ะ อันนี้เราเลือกซื้อทางออนไลน์ค่ะ ตัวนี้ของชิโก้ 2ตัวหลังเนี่ยเป็นของชิโก้นะคะ ค่ะ เพิ่งได้รับมาค่ะ เนี่ยค่ะ มาชื่นชมให้เพื่อนๆดูให้ FC ดูนะคะ ยิ้มใหญ่เลย ยิ้มแก้มปีเลย <laughs> ค่ะ สวยค่ะ อันนี้ผ้าดีมากด้วยของชิโก้นี่เขาใช้ได้เลยค่ะ มีเสื้อของเขาหลายตัวทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เสื้อเขาสวย เสื้อสไตล์ใส่สบายๆ ตัวปล่อยๆ
สวยนะคะ
ค่ะ ใส่ได้หลายโอกาสนะคะ อย่างนี้
อันนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยค่ะ
อันนี้ก็ หรูหราดี สวยงามค่ะ สีสดใส ผ้าเป็นผ้าชีฟองนะคะ สวยงามค่ะ แต่ต้องใส่กับกางเกงสีพื้นนะคะใส่กางเกง
อันนี้ชอบมากค่ะ น่ารักมาก
หลายๆสียังไม่ได้ค่ะ ไม่เข้ากัน อันนี้เอามาทาบให้ดูนะคะ นี่ลายปักวิจิตรบรรจงมากค่ะ ที่คอเสื้อสวยมากค่ะ
ซื้อเสื้อมาจากออนไลน์ค่ะ
นี่ค่ะ
ไม่ได้ออกไปข้างนอกเองเพราะว่าฝนตก
มานั่งคุยกันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกเป็นฤดูฝนของกรุงเทพนะคะ
ไม่ได้ออกไปไหนแต่ก็ยังได้ของอยู่ซื้อของออนไลน์ค่ะ
ก็มีเสื้อสวยๆใส่กัน
ก็ รอไม่กี่วันค่ะ เขาก็ส่งมาให้แล้วนะคะ รอไม่นาน
มาคุยให้ฟัง
เราเลือกได้ เราเลือกซื้อในเว็บไซต์แล้วเราก็เลือกซื้อกันเป็นประจำ
ได้เสื้อสวยก็ดีใจ ใช้เงินเยอะหน่อยแต่ก็มีความสุขนะคะ
แล้วก็ได้ของดีนะคะ ยี่ห้อดี ผ้าดีเนื้อผ้าดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็ มีเรื่องอะไรดีๆทั้งวันค่ะ
แล้วก็ราคาไม่แพงพอซื้อไหวค่ะนะคะ ซื้อเยอะๆก็ปกติซื้อเสื้อผ้าบ่อย ชอบอะไรก็ซื้อค่ะ เป็นความสุข
ตั้งแต่เช้าเราก็คุยกันมาแต่เช้านะคะ
ผู้หญิงเราก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะคะ
เดี๋ยวค่อยชมกันต่อไปค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง
ค่ะ
โอเค
คุยกันบ่อยๆคงไม่เบื่อนะคะ ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกัน อย่าเพิ่งเบื่อกันไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็มาชมต่อไปเรื่อยๆนะคะ อยากให้มีคนเข้ามาชมเยอะๆค่ะ ขอให้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรายังเป็นน้องใหม่อยู่ค่ะ มีเพื่อน FC ไม่มากค่ะ อยากให้เข้ามาชมกันเยอะๆ ได้มีเพื่อนกันเยอะๆนะคะ จะได้ทำคลิปให้ถูกใจนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า